โรงหนังยักษ์ใหญ่เปิดรับสองเหรียญดัง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ในทุกๆวันนะครับ ตอนเช้าแบบนี้นะครับ รวมถึงขอต้อนรับ หน้าใหม่น้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวดีๆนะครับ ที่พูดถึง meme coin ครับ มาฝากกันนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับโรงภาพยนตร์นะยักษ์ใหญ่ในต่างประเทศครับ เอ เอ็ม ซี ครับ เครือโรงหนังยักษ์ใหญ่ครับ เริ่มรับเหรียญ Dogecoin แล้วก็ Shiba Inu เพื่อการชำระเงินนะครับ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ สามารถใช้ meme coin สองเหรียญนี้นะชำระค่า ตั๋วชมภาพยนตร์ได้แล้ว อืม เจ๋งมากๆเลยนะครับ อดัม เอลอนครับ ซี อี โอ ของ เอ เอ็ม ซี ครับ เอ เอ็ม ซี Theater นะครับ เปิดเผยว่าแอปพลิเคชันบน iOS แล้วก็ Android ครับ เริ่มเปิดให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจ่ายเป็นเหรียญ cryptocurrency ได้แล้วนะครับ ผ่านการร่วมมือกับ BitPay นั่นเองนะครับ แอป เอ เอ็ม ซี Theaters ครับ อัปเดตบริการแอปมือถือเพื่อรองรับการชำระด้วย Dogecoin ครับ แล้วก็ Shiba Inu ครับ แล้วก็ Cryptocurrency อื่นๆ ทั่วทั้งอเมริกาเลยนะฮะ นี่คือความตื่นตัวของผู้ให้บริการต่างๆในอเมริกานะครับ เจ๋งว่ะ แม่ชอบจริงๆนะฮะ โรงภาพยนตร์ เอ เอ็ม ซี ครับ เริ่มการรองรับการชำระเงินคริปโตครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เนี่ยจะเริ่มในปีนี้นี่แหละนะครับผม ซึ่งอนุญาตให้ลูกค้าซื้อตั๋วภาพยนตร์ออนไลน์นะฮะ โดยใช้ Bitcoin Ethereum นะครับ นะ Bitcoin Cash นะครับ แล้วก็มี Litecoin ด้วยนะครับ แล้วก็ เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ คุณอดัม แอรอนนะฮะ ซี อี โอ ของ เอ เอ็ม ซี Theater ครับ ได้ให้สัญญาผ่าน Twitter ครับว่าจะรับ Doge แล้วก็ Shiba ด้วยนะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ อืม ในการประกาศนะฮะ นายแอรอนเผยว่าแอปพลิเคชัน เอ เอ็ม ซี Theater ครับ บน iOS แล้วก็ Android เนี่ยสามารถยอมรับการชำระเงินคริปโตโดยร่วมมือกับ BitPay ครับ ผู้ให้บริการการชำระเงิน Bitcoin ครับ อย่างไรก็ตามการรองรับ Cryptocurrency เหรียญอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับ ในการใช้งานขอให้ผู้ใช้ในสหรัฐเนี่ยแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปมือถือรุ่นล่าสุดครับ เอ่อแล้วก็ Nium ฮะ เอ็น ไอ ยู เอ็ม ฮะ บริษัทการชำระเงินข้ามพรมแดนในสิงคโปร์ครับ ได้เปิดตัว โซลูชัน เอ พี ไอ ในการเป็นหุ้นส่วนกับ BitPay ครับ ซึ่งอนุญาตให้ธุรกิจเริ่มการชำระเงินในคริปโตโดยเริ่มที่ BTC แล้วก็ อี ที เอช นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นฮะ มันเป็นข่าวดีฮะ ที่ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นในปีนี้นะครับ ซึ่ง ไอเหรียญหลักๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ แต่พอเป็นพวกเหรียญมีมปุ๊บเนี่ยมันน่าพูดถึงนะฮะ โดยเฉพาะ Dogecoin กับ ชิบะอินุนะฮะ แล้วก็นี่นี่เพิ่งจะมีข่าวล่าสุดนะครับว่า Twitter นะมีการกลับลำนะฮะยอมรับข้อเสนอการเข้าซื้อหุ้นนะครับของทาง Elon Musk แล้ว จึงทำให้ราคาของ Dogecoin เนี่ย พุ่งกลับขึ้นมาทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะพยายามหาข่าวเนี้ยข่าว Twitter เนี่ยมาพูดคุยให้ฟังกันด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกาว Dogecoin กับ Shiba Inu นะกับทาง เอ เอ็ม ซี Theater ก่อนก็แล้วกันนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเรื่องของวันที่และเวลานะครับ ยังไงขออภัยด้วยเพราะว่าอ่านตามเนื้อหาข่าวที่ได้รับมา <laughs> นะ เอาเป็นว่าก็ตามนี้แล้วกัน แต่วันที่เท่าไหร่ช่างมัน เอาเป็นว่าตอนนี้เขาเริ่มจะเริ่มรับกันแล้วนะฮะ เริ่มรับกันแล้ว แล้วก็ อย่างน้อยเราได้รู้แล้วครับว่าในอเมริกาเขาก็ยอมรับ cryptocurrency นะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยก็เริ่มเปิดตัวกันมากมายแล้วนะ เกี่ยวกับการยอมรับ เงินดิจิตอลต่างๆนะ คราวนี้อยู่อยู่ที่ไทยแล้วล่ะฮะว่า จะมีการยอมรับจากทาง หน่วยงานรัฐ เมื่อไหร่แบบที่มันแบบว่ายอมรับจริงๆนะ ไม่ใช่ยอมรับแค่แบบผิวเผินบางเพียงบางอย่างเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ติดตามดูกันไปฮะนะอยากให้ประเทศไทยเราเจริญเจริญ ยิ่งกว่าประเทศอื่นได้ยิ่งดีฮะไม่ต้องเจริญตามเขาก็ได้ฮะแซงหน้าเขาบ้างก็ได้นะครับผมก็ฝากติดตามคลิปจากช่อง zacknowbody ด้วยนะฮะแล้วก็ Cryptotalk ด้วยนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ครับส่งต่อให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันด้วยนะกดแค่แชร์หนึ่งครั้งเนี่ยนะเป็นเหมือนอานิสงส์นะฮะให้คนได้ดูกันหลายๆคนนะครับแชร์ไปใน Facebook คุณก็ได้ฮะแชร์ไป Twitter แชร์ได้หมดแชร์ไปเลยนะครับผมแล้วก็คุณยังสามารถ support ช่องนี้ได้นะฮะเพียงแค่คุณเนี่ยเติมค่าชานมให้ผมฮะเติมพลังในทุกๆวันนะฮะผมชอบดื่มชานมไข่มุกครับ ส่งมาได้เลยฮะทั้งทาง True Money Wallet นะฮะทั้ง KBank แล้วก็ถ้าเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี นะก็เลื่อนลงไปใต้คลิปครับจะมี Wallet Address อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เลยนะฮะกดแค่หนึ่งครั้งพอแล้วคุณจะเห็นทุกคลิปใหม่ที่เรามีการอัปเดตนะเดี๋ยวจะมีรายการเพิ่มเข้ามาอีกนะครับเพราะผมอยากทำอะไรเยอะมากนะครับก็จะมีคอนเทนต์เยอะมากครับในช่อง zacknowbody นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันได้ใหม่กับ Cryptotalk ครับทุกวันเวลา แปดโมงเช้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ